ครับอยู่กับ เอ็ม ส เจริญการช่างนะครับโรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของแต่ละพื้นที่นะครับตอนนี้ฝนตกบ้างไหมนะครับก็อยู่ที่อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามนะครับนี่นะครับฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับตกแต่ว่าตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็วันนี้มาอัปเดตในส่วนของการจัดส่งนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับสินค้าของเราคราดติดโรตารี่ทั้งหมดนะครับชุดนี้เป็นคราดติดโรตารี่นะครับจัดส่งขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับนี่ ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับล็อตนี้นะครับเป็นล็อตที่อ่า ล็อตที่ยังไม่สิ้นเดือนนะครับเพราะว่าจะมีอีกสอง สอง สองชุดนะครับชุดติดผานนะครับติดผานพวนก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือน นะครับแล้วก็เป็นล็อตอีกล็อตหนึ่งก็เหลืออีกห้าท่านนะครับเป็นล็อตของติดโรตารี่นะครับติดโรตารี่ห้าท่านแล้วก็เป็นติดผานนี่ประมาณเจ็ดท่านนะครับผมจะจัดส่งช่วงสิ้นเดือนนะครับก็บรรยากาศอยู่บนรถนะครับตอนนี้บนรถขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านคุณสุรินทร์นะครับท่านแรกคุณสุรินทร์เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับส่งไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ราคาพร้อมส่งเก็บปลายทางอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นภาคอื่นนะครับยกเว้นภาคอีสานจะ ค่าจัดส่งจะไม่ได้บวกเพิ่มห้าร้อยนะครับแต่ตัวนี้คือใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะบวกเพิ่มจากโซนภาคอีสานห้าร้อยบาททุกตัวนะครับส่งภาคอีสานอยู่ แปดพัน บาทนะครับส่งภาคอื่นอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทบวกค่าขนส่งนะครับรวมทั้งหมดเก็บปลายทางแล้ว แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตัวนี้คุณ บุญโพวัฒน์นะครับอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตัวนี้เป็นอ่าคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับราคารวมส่งอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสายบัวนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ อี นะครับรหัสโรตารี่นะครับก็ หนึ่งหกสี่ อี หนึ่งหกห้า อี ความยาวเท่ากันนะครับแต่ขายึดเพจนะครับคนละตัวนะครับก็ตัวนี้คุณสายบัวเนี่ยอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่จังหวัดพิจิตรราคารวมส่งเก็บปลายทางนะครับถ้าเป็นภาคอีสานอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่คุณสายบัวอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับผมใช้ขนส่งบวกเพิ่มนะครับค่าขนส่งห้าร้อยบาทเป็น แปดพัน บาทนะครับสำหรับคูโบต้า แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก นะครับ ราคารวมส่งอยู่ แปดพัน บาทภาคอีสานอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณคมกิจนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รหัสโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับราคารวมส่งนะครับหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม นะครับ ราคาเท่ากันนะครับภาคอีสานอยู่ แปดพัน บาทภาคอื่นบวกบวกเพิ่มห้าร้อยบาทนะครับคุณคมกิจเนี่ยอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับราคาพร้อมส่งเก็บปลายทางนะครับอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้ก็ส่งไปก่อนสี่ท่านนะครับผมมี ไปที่ อุตรดิตถ์หนึ่งท่านนะครับกำแพงเพชรหนึ่งท่านนะครับแล้วก็เป็น พิจิตรหนึ่งท่านนะครับแล้วก็อีกท่านสุดท้ายไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ประมาณนี้สั่งสินค้ากับผมไม่ต้องโอนเงินมาสักบาทนะครับสินค้าผลิตเสร็จนะครับผมส่งสินค้าให้เนี่ยทางขนส่งไปรษณีย์ไทย อ่าลูกค้าจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ไทยได้เลยเห็นของเห็นอะไรตรงปกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสั่งสินค้ากับผมไม่ต้องโอนเงินมาจ่ายก่อนเลยนะครับส่งของแน่นอนนะครับชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับจำหน่ายคราดติดผานพวนคราดติดโรตารี่รถไถนะครับก็มีทุกรุ่นทุกแบบนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยก็ฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ